คลิปนี้มันจะเหมือนคลิปช็อตนะ หลังๆมาคืออ่าน อ่านอ่าน status ให้ฟัง คุณได้ยินคำนี้ไหม รักแแล้วต้องเผื่อใจบ้างอะไรเงี้ยนะ มันมีหลายคนนะตีความผิดนะ อ๋อ ก็อย่ารักมันมากเกินไปนะครับอะไรเงี้ยเวลาเลิกกันจะไม่ต้องเสียใจมากใช่ไหมครับ ใช่ไหมคะอะไรเงี้ยเออไม่ใช่ครับ <laughs> เขาเรียกว่า แต่ตอนที่รักกันน่ะก็คือต้องรักกันให้สุดๆไปเลยนะไม่ต้องเผื่อนะแต่ว่า รักแแล้วต้องเผื่อใจในความหมายเป็นอีกความหมายหนึ่งก็คือเผื่อใจให้คนอื่น ไม่ได้เผื่อใจให้เขาคนนี้แบบว่าอย่ารักมากก็คือ ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะคุณ คือ คุณต้องเผื่อใจคือว่าเผื่อให้ครอบครัว เพื่อนพี่น้องลูกถ้ามีลูกนะ แม้กระทั่งนะอันนี้สำคัญมากสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ คุณต้องไปมีเวลาให้เขาด้วย ไม่ใช่คุณรักใครรัก คือรักคนเนี้ยมากๆก็จริงอ่ะมันก็คนละเรื่องกันกับว่า กับ มีคนใหม่ที่เข้ามามันก็คนประเด็นกันนะไม่ใช่ว่า คุณคนเออวันนี้คนเข้าใจผิดอย่างนี้จริงๆนะ ก็คือฉันรักคนเนี้ยมาก หมายความว่าฉันจะไม่มีใคร ไม่มันมันไม่เกี่ยวนะรักคนนี้มาก มากเท่าไหร่ หมายความว่าไม่มีใครคือถ้าฉันไม่มีใครแปลว่าก็ฉันรักคนนี้มากมันมันคนละเรื่องกันนะ รักคนนี้มากก็รักมากๆคนเรามันรักหลายๆแบบนะ ก็ต้องเผื่อใจให้ ให้ครอบครัวให้เพื่อนให้พี่ให้น้องให้ลูกเออแม้กระทั่งคนใหม่ที่เข้ามา แน่นอนที่คุณเห็นก็คือว่าบางคนมีแฟนเนี่ยไม่ไม่เอาใครเลยนะ ไม่ไปหาพ่อหาแม่หาพี่หาเพื่อนแม่งตัดหมดเลยนะ จน <laughs> มีเขาติดเขาเลยติดกีติดกี คือวันไหนที่เราเราลำบากเนี่ยต้องกลับมาเนี่ย คนพวกนี้เขาไม่หนีเราไปไหนเออแต่แต่เขาก็จำนะ <laughs> พอมีแฟนนี่ไม่หายไปเลย แน่นอนนะคนใหม่เนี่ยสำคัญมาก ก็คือว่าถ้าเราเสียใจเนี่ย แล้วแล้วเขา คนเก่าไม่เอาเราสมมติเราเสียใจเราโดนทิ้งนะ หรือเราทิ้งเขาก็แล้วแต่เนี่ยนะ กรณีโดนทิ้งก่อนแล้วกันเนี่ย เราจะได้มีคนใหม่แน่นอนคนใหม่ที่เราหา ที่เราคุยไว้อะ ข้อปฏิบัติ ของทุกคู่เลยนะ การมีใหม่คือ ผัวใหม่คือผัวที่ดี <laughs> ก็คือ แฟนใหม่เนี่ย หรือผู้หญิงหรือผู้ชายโดยเฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายอาจจะจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้ก็คือต้องดีกว่าคนเก่าเตรียมคนนี้ไว้ หล่อคนเก่ารวยกว่าคนเก่าฐานะดีกว่าคนเก่าชาติตระกูลดีกว่าคนเก่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะ คนพวกนี้จะช่วยเราในกรณีที่เราอะ เสียใจบาดเจ็บจากคนเก่าเนี่ยเราจะทำใจได้ง่ายขึ้น มันก็มีความเชื่อที่ว่า ถ้าเราทำใจได้ง่ายขึ้นแปลว่าเราไม่รักคนเก่าเหรอไม่เกี่ยวนะ มันขึ้นอยู่กับเราเราก็ฮีลตัวเองนะ เราเราเราจะเสียเราจะแสดงว่าเราเสียใจมากๆเพื่อให้คนเก่าเห็นใจเราว่าเรารักเขาแค่ไหนมันคนละเรื่องเลยนะ คุณถ้าคุณเลิกเขาแล้วเขาไม่เอาคุณเนี่ย คุณต้องมีคน support สภาพจิตใจคุณ ในกรณีที่เขาบอกเลิกคุณถูกไหมคุณต้องมีคนใหม่เตรียมไว้ จะได้เป็นผู้เป็นคนนะจะคุณเรื่องนะ จะไม่ได้ทำอะไรบ้าๆบอๆอ่ะมีนะคุณโดดน้ำตาย กรีดแขนด้วย <laughs> อะไรนะผู้หญิงนะผู้ชายก็ ทำมิวสิกวิดีโอตากฝน อะไรสักอย่างหนึ่งไปหาเรื่องชาวบ้านไปต่อยชาวบ้านก็มีนะเอออันนี้อันนี้อีกกรณีหนึ่งคือ คุณทิ้งเขาอ่ะผู้หญิงทิ้งคนเก่า แน่นอนแหละ คนใหม่ก็เตรียมไว้แล้ว แต่ก็ไม่อยากทำร้ายคนเก่าถูกป่ะ แต่คนเก่ามันเหี้ยเหลือเกิน เลวเหลือเกินอยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย อาจจะบอกคนใหม่ว่าอยากอยากอยากจะอยู่คนเดียวนะฉันอยากต้องการ space space and time หรือเป็นไอน์สไตน์ด้วย ต้องการพื้นที่ว่างอะไรเงี้ยก็คือไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยแต่คุณจะบอกตรงๆว่าคุณมีคนใหม่ไหมก็ยังไงอยู่คุณก็ต้องไอ้ space <laughs> ตลกตรงนี้อีกครับผมเล่าเรื่องตลกอย่างเงี้ย space เนี่ยมันมีคำคำหนึ่งอธิบายเรื่องเนี้ย ผู้ชายที่มันรู้ทันว่าที่มึงบอกเลิกกับกูเนี่ยมึงต้องการ การหาพื้นที่ ว่างเนี่ยหมายถึงเวลานะสักสามวันห้าวันเดือนหนึ่งเนี่ยเพื่อให้ เพื่อให้ไม่จับได้ว่ามึงมีคนใหม่คนคุยไว้ตั้งนานแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยไม่มีคนรู้ทันนะความจริงไม่ได้หรอก คนมันเลิกกันก็ต้องเลิกกันนะมันอย่าไปคิดเยอะว่ามีคนใหม่คนเก่าก็มึงมันห่วยนะ แต่เนี้ยถ้ามีคนใหม่ที่ดีกว่ากรณีเราถูกเลิกนะ คนใหม่เขาจะช่วยเราอย่างมากเลย เพราะเราหาคนใหม่ที่ดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ อย่าเซ็นเซอร์ คนใหม่ที่ดีกว่าก็คือ มีอำนาจมากกว่ามีฐานะที่ดีกว่ามีชาติตระกูลที่ดีกว่า มันจะช่วยอย่างหนึ่งก็คือว่ากรณี กรณีแรกที่เราทิ้งเขา เอ้ยเขาเขาทิ้งเราผู้หญิงนะ กรณีนี้ก็คือ เราทิ้งเขาแล้วเขาไม่ยอมอืมไม่ move on คนใหม่เนี่ย ก็สำคัญการเกิดหาคนใหม่เนี่ยที่ผมบอกว่าแต่ต้นเนี่ยก็คือ หาคนที่ดีกว่าคนที่ดีกว่าเนี่ยก็คือ จะทำให้คนเก่าเนี่ย ทำใจง่ายขึ้น เห็นคนใหม่โอ้โหเชี่ยแม่งรวยเหลือเกินอะไรเงี้ยโอ้โหแม่งหล่อมาก โอ้โหแม่งมีอำนาจมาก อาจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่น อาจจะเป็นสส เลยก็ได้อะไรเงี้ยนะ อาจจะเป็นลูกคนมีชาติตระกูลเงี้ยคนเก่าเนี่ยแบบ จะไม่กล้ายุ่งเลยนะจะทำใจเร็วมาก คือว่าเข้าไปถึงแล้วอะไรเงี้ยนะว่าเผื่อมันกลัวซวยนะ แล้วก็อาจจะแบบถ้ารวยมากเนี้ยเออ แม่งไปกับคนรวยแล้วมันได้ดีแล้วอะไรก็ว่าไปนะแล้วเขาจะคิดนะคนเก่านะ นี่แหละคือเราทำไมมันก็เป็นว่าผู้หญิงอะ ถึงต้องหา หาคนที่ดีกว่าเรื่อยๆนะ มัน save ตัวเองนะ ก็คือ save ตัวเองในในเรื่องฐานะเรื่องอะไรอะความสบายนะความสะดวกสบายไม่พอ ก็การที่มันจะ move on กับคนเก่าได้ด้วยนะแล้วคนเก่าก็ move on ได้ง่ายด้วย แต่ แต่ความแย่ของมันคืออะไรรู้ป่ะ ที่เห็นตามข่าวนะ เออมีผัวใหม่แล้วผัวเก่าแม่งรุกราน เออไม่ยอม อาจจะมีปัญหากับผัวใหม่ ไปตีกันชกกันตายเอาลงร้อยแปดพันเก้านะ เออมีปัญหา หรือบางคนต่างคนต่างมีแฟนใหม่ก็ยังมันยังยังไม่ยอมกันก็มีนะไม่ยอมให้คนหนึ่งมีแฟนกันนะนะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะฐานะมันเท่ากันเกินไป ก็คือผู้หญิงอ่ะไม่สามารถหาผู้ชายที่ดีกว่าคนเก่าได้เยอะๆ คือเลเวลสูงกว่ามากๆก็คือว่า อย่างเช่นเอ่อ คนเก่าก็คือแฟนที่ทำงาน คนใหม่ <laughs> ก็แฟนที่ทำงาน ทำงานห้างคนเก่าก็อาจจะเป็นเซลล์ขายรถอยู่หน้าห้าง อาจจะเป็นพนักงานในห้างอาจจะเป็นหัวหน้างาน ปากแตก พูดเยอะ ก็อาจจะเป็นหัวหน้างานก็คืออันนี้ อันเนี้ยถ้าอยู่ในที่ทำงานเดียวกันเนี่ย ถ้าไม่ใช่ผู้บริหารเนี่ยเป็นหัวหน้า ก็คือนับเป็นระดับเดียวกันนะ พอเลิกจากคนเก่าก็มีคนใหม่ ก็มีคนระดับเดียวกันอีก อาจจะเป็น อาจจะเป็นคนละแผนก ถ้าเป็นพนักงานในห้างอาจจะเป็นคนละ คนละ store เขาเรียกอะไรนะเขาเรียก คนละร้านร้านค้าอาจจะอาจจะแบบว่าแฟนเก่าอาจจะอยู่ อาจจะอยู่ ยี่ห้ออะไรดีอะ อาจเรา อาจจะ อาจอยู่ Krispy Kreme <laughs> สมมตินะ คน คนใหม่อาจจะอยู่ Dunkin' Donuts หรืออาจจะเป็น Mister Donut จะเป็นพิซซ่าฮัทอะไรก็ได้นะคือมันก็เท่ากันหมดนะแต่เนี่ยก็จะมีปัญหาชีวิตมากๆเลยก็คือไม่ตีกัน เพราะคนใหม่ก็เห็นว่าคนเก่าเนี่ยมันไม่ไม่เท่าไหร่นี่หว่า พอๆกันนี่หว่ามึงแย่งแฟนกูใช่ไหมอะไรเงี้ย แล้วคุณคิดในทางกลับกันนะ ถ้าคนใหม่นะคนเก่าก็คือ Krispy Kreme นะ แต่คนใหม่ก็คือ ผู้บริหารเซ็นทรัลนะมุดอ่ะผู้บริหารเซ็นทรัล ไม่ใช่หัวหน้านะก็คือ หัวหน้าก็หัวหน้าระดับเดียวกันอยู่นะเพราะมันยังเห็นกันทุกวันนะผู้บริหารนะก็คือมีเขามีอำนาจในการ ให้คุณให้โทษ กับร้านค้าทั่วไปได้เนี่ย อ่าอันนี้ก็คือดีกว่าเดิม มึง เป็นแฟนใหม่ผู้หญิงเนี่ยแล้วถามนี่ผู้หญิงเนี่ยจะไอ้ ผู้ชายแฟนเก่าเนี่ยจะกล้าไปทำอะไรเขาไหมมันก็ต้องทำใจอย่างเดียวถูกปะ ให้มันจะได้ทำใจง่าย ผู้ชายถ้าทำใจได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเข้าใจชีวิตนะแล้วก็จะ โอเคเข้าใจละ แล้วมันก็จะ เขาเรียกนะคอมดาวนะเขาเรียกเอ่อ อารมณ์อ่ะมันก็จะลง ลงก็จะเข้าใจว่า อืมผู้ ผู้หญิงเขาได้ดีนะแต่ความจริงมันไม่ใช่หรอกมันไม่กล้าทำ เพราะว่าเลเวลมันต่างเกินไปกับผู้ชายคนใหม่ ผู้ชายมันจะรู้ว่า เออ เออเสือแม่ง อะไรไม่ใช่นะ สุนัขจิ้งจอก แม่งเจอสิงโตอะไรประมาณเนี้ยอย่างแม่งก็เอ็ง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 หายไปเองอะนะเออนี่ทำให้ผู้หญิง ทำไมต้องหาหาหาแฟนที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ก็เป็นข้อกำหนดก็คือว่าถ้าถ้ายังหาไม่ดีมากแล้วผู้ชาย ผู้ชายแฟนเก่าเนี่ยก็คือยัง ยังไม่ไม่ห่วยนะ ก็อยู่ด้วยกันต่อไปเออ แต่อย่าลืมนะก็คือเผื่อใจเผื่อใจคนใหม่เข้ามาแต่หมายคนใหม่ที่มันเลเวลสูงกว่านะ ถ้าคุณเออแต่ความจริงแล้วมัน ใครก็ทำกันวะ <laughs> ก็คือ คนใหม่แล้วมันห่วยกว่าคนเก่าอ่ะมีไหมหรือเท่าคนเก่าอ่ะ ทำไปเพื่ออะไรถูกป่ะถ้าคนเก่ามันยังไม่ยังไม่ห่วยเกินไปอะไรเงี้ยนะ คือไม่ใช่ไม่ห่วยกว่าที่เคยคบมานะ ก็ผู้หญิงเขาไม่ทำกันใช่ไหม มีแฟนใหม่ที่มันห่วยกว่าคนเดิม <laughs> เขาไม่ทำกันอยู่แล้ว แต่อย่าลืมว่า ถ้าแฟนเก่าเขายังไม่ทำอะไรผิดหรือยังรักกันดีอยู่ก็ก็คบกันต่อไป แต่เผื่อใจให้กับคนใหม่เข้ามาด้วย แต่คนใหม่นั้นก็ต้องเรียกว่าที่ดีมากๆคือคุ้มค่า คุ้มค่าที่จะเลิกกับคนเก่าเออบางทีเรา เราเห็นคนเก่าเนี่ยบางทีเขาก็ดูท่าดีขยันทำงานนะ เป็นเป็นผู้เป็นคนอะไรเงี้ยนะ แต่คบกันมาแล้วประมาณสักห้าปีสิบปีเนี่ย มันยังไปไม่ถึงไหนเลยนะ มันก็อยู่อยู่เท่าๆเราอ่ะแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ย การที่การงานเนี่ยถึงจะสตาร์ทเท่ากันนะอาจจะวิศวกรด้วยกันอาจจะเป็นพนักงานเข้ามอมาวัน วันช่วงเดือนปีใกล้ๆกันเนี่ยแต่ผู้ชายมันแซงหน้านะ แต่มันควรที่จะแซงแบบขึ้นไปเยอะๆนะไอ้คนนี้ก็ มันก็มันก็มันก็ต่างแล้วเงินเดือนห่างกันแค่หมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย อาจจะเงินเดือนอาจจะหาสามหมื่นห้าหมื่นมันก็เจ็ดแปดหมื่นอะไรเงี้ย เอ้ยนี่เยอะไหมวะก็เยอะเกินไปใช่ไหม เท่าไหร่วะเงินเดือนพนักงานนะสามหมื่นนะ ผู้หญิงสามหมื่นผู้ชายห้าหมื่นมันก็มันก็ต่างกันมาเยอะก็เท่ากันแล้วกัน เออ เออ ก็รอไปเรื่อยๆคบกันไปเรื่อยๆ ถ้าไม่มีใคร ก็ แล้วก็ไหนนะ ดูแลกันนะนะ เจ็บปวดเจ็บไข้อะไรก็ว่าไปนะ คือมีเพื่อนเที่ยวอะนะ มีเพื่อน มีเพื่อนนอนแล้วกันนะดีกว่า มันขาดไม่ได้แล้วผู้ชายนะ ดูดิ ปากแตกเลย <laughs> เลียวว่าเลีย เลียไม่เลีย เลียวเลียว R E A L เลียวเลียว คลิปเลียว <laughs> ก็คืออันเนี้ยก็คือ หัวข้อก็คือ การเผื่อใจ เอออย่าลืม เผื่อให้ relation relationship เนี่ย พูดถึง relationship เนี่ยเขานึกถึงว่า คู่ผัวเมีย คู่แฟน คู่ผู้หญิงผู้ชาย ความจริงไม่ใช่นะ relationship เนี่ยก็คือว่าความสัมพันธ์ การสร้างความสัมพันธ์เนี่ย คือจุดจุดจุดสุดยอดมันอยู่ที่ คู่แต่งงานถูกไหมก็อย่าลืมว่าข้างล่างพีระมิดเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ย มันก็มีทั้งเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ลูกเราหลานเรา แล้วก็แน่นอน พีระมิดเนี่ย เห็นมันสูงเนี่ยคนใหม่เนี่ย มัน มัน <laughs> มันไม่ได้อยู่ข้างล่างนะ มันมัน มันกระโดดมันอยู่บนรอบพีระมิดถีบคนขอโทษทีถีบคนเก่าตกไปเลยนะเออมันก็มันก็คือ relation ก็ต้องเตรียมเผื่อใจไว้ตรงนี้เหมือนกันนะ โอเค ลาละคลิปนี้